ดูมนต์เสน่ห์นะครับ ของไม้รากธรรมชาตินะครับพี่พี่โอ้โห ดูนะ ผิวสวยมากนะครับผม นี่ ตัวนี้มีนามว่าอะไรครับพี่
ตัวนี้เป็นคงมรกต
คงมรกต
กำไลแดงนะครับ
โอ้โหมนต์เสน่ห์มันเนาะ
มันก็
<laughs>
อัตลักษณ์มันจะอาลาก็ไม่ไม่ร้อย
ครับ
โซโคก็ไม่ใช่
อื้อหือ
เหมือนผสมอะ <laughs> แต่มันเอ่อเป็นรากธรรมชาติมันมันจัดการง่ายครับ
ครับพี่
เวลา เปลี่ยนดินก็เล่นยกตุ้มไปเลยนะก็ค่อยมาแต่งราก ฝอยรากเส้นเล็กเอา ผมก็ตัดอยู่นะก็ก็อันไหนก็พยายามแต่งแต่งแล้วก็แต่งพุ่มทรงนะครับ
ครับ นี่นะครับพี่พี่ ไม้ถ้าเกิดว่าตอนเล็กๆเราเราตัดอะ พอโตขึ้นมาไม้มันจะเริ่มกลืน ตอนนี้อนาคตก็จะกลืนเหมือนกัน
ครับ
นะครับพี่พี่
อันนี้อันนี้ต้นนี้ก็เพิ่งเพิ่งมาตัดตอนโตอยู่นะ
อืม
แต่ว่าผมผมใช้ ยาแนวชนิดกันเชื้อราทา
ครับ
เอาอยู่อันนี้เอาอยู่ง่าย
ครับพี่
เสียงดังหน่อย
พี่มีวิธีการยังไงปลูกไม้ทำไมถึงรักษาไม้ได้ใหญ่แบบนี้ นะครับ มันถึงไม่เน่าไม่อะไรเลยอะนะครับ
อ๋อ หนึ่งวัสดุปลูก วัสดุปลูกแล้วก็
ครับ
อย่าผมผมไม่ไม่ประคบประหงมกับเขามากเลี้ยงแบบธรรมชาติไง
เออ
คือเช่นเขาเรียกว่าฝนตกเราก็จะให้เคมีประเภทไอ ยากันเชื้อราเลยผมผมผมจะไม่ค่อย
ครับ
แล้วก็
ก็คือปล่อยเลย
ใช่เขาจะมีภูมิต้านทานผมสังเกตแล้วไอ้ไม้ที่เลี้ยงแบบนี้มีภูมิต้านทาน
ครับ
ไม่ค่อยเน่าถึงเน่าก็ฟื้นเร็วสมสมมติคำว่าเน่านะ
ครับพี่ อ่ะฮะ
มันอาจจะเน่าแถวเนี้ย มันก็รักษารักษาตัวเองได้ง่าย
อ๋อ
มันมันตอบไม่ได้นะแต่ละต้นมันแล้วแต่อาการแล้วแต่ลักษณะถ้าถ้าเราอธิบายไปหนึ่งอย่างปุ๊บมันอาจจะใช้กับ บางต้นหรือบางพื้นที่บางไม้ของท่านไม่ได้นะครับเราไม่รู้ว่าท่านเริ่มต้นมาอย่างไงนะฮะ
อืม ครับ
แล้วก็อาหารแต่แรกสภาพน้ำแดดอากาศอย่างเงี้ยอย่างเนี้ยเขาเขาแดดไง
ครับพี่
ไอ้พวกที่เจอแดดนี่มันไม่กลัวหรอกนะครับ
หนังมันทนเนาะ
ถึง ถึงมันลวกได้ก็เราก็หาสแลนคุมน้ำผิวมันก็หายมาเองโดนแดดเลียโดนเผาเนี่ยเจอมาเยอะแล้วแล้วเขาก็ฟื้นออกผิวใหม่เท่านั้นนะครับ
ครับ
อย่าอย่าไปหาอะไรมาเติมมันมากนะฮะอย่าอย่าไปเล่น
โอ้ ใหญ่สวยด้วยนะครับพี่พี่
รอรอรอขึ้นกระถางเมตรห้าสิบแล้ว
เราขึ้นกระถางไปหน้าสิบด้วย <laughs> โอ้ได้รับชมแน่นอน
วันลำบากต้องใช้รถขุดแมคโครยกไอ้เนี่ยคนยกไม่ได้นะครับแบบ
อืม
หลังเสียแล้วตอนนี้หลังหลังไม่กลัวแล้วเจอไม้ใหญ่นี่แบบโอ้โหไม่ไหวไม่ไม่สู้ไม่สู้ไม่สู้ไม่เอาแล้ว
หลังหัก หลัง หลัง ไม่ไหว <laughs> เออไม่สู้แล้วพี่พี่ไม้ใหญ่นะนะครับผม
แต่ก็ต้องใช้เครื่องทุ่นแรงนะครับเครื่องทุ่นแรง
ชอบมากเลยมันเป็นร่มให้ได้เลยนะ
ก็นั่งนั่งได้เลยครับ
นั่งได้เลยนะพี่พี่
แล้ว มาดูตอนมันออกดอกนะที่มันสะใจไงเรามีไม้ใหญ่ในบ้านเราในสวนเรา
ครับ
แล้วออกดอกแล้วมานั่งแล้วถ่ายรูปโชว์อย่างเงี้ย
โอ้โห
โอ้โห
ฟินเลยอะ
ใช่
พี่พี่ที่รักชวนชมอะ
เวลาเราไป ไปไปเที่ยวที่ไหนเราก็ไปชอบเจอต้นไม้เราไปถ่ายรูปใช่ไหม
อ่า
อันนี้มันอยู่ที่บ้านเราอ่ะคิดดูว่ามันจะอลังการขนาดไหนนะอันนี้เป็นความสุขนะครับของของคนเลี้ยงไม้
ครับพี่พี่ <laughs>
ถ้าท่านสามารถเลี้ยงไม้ให้โตขนาดนี้นั่นคือท่านประสบความสำเร็จไง
เออ
นะครับ
นี่เลย
แต่ว่ากว่าจะได้ใหญ่ขนาดนี้นั่นแหละมันผ่านอะไรมา
กี่ปีนะพี่
ต้นนี้น่าจะ ต่ำๆก็คงสิบสาม สิบสี่ปีนะครับ
โหสิบสามปีพี่พี่
สิบสามปี มันจะโตอีกอยู่นะ
ครับ
ผมเคยเอามันไปวางไว้กับพื้นอยู่ประมาณเกือบปีต้นนี้
ต้นนี้เหรอครับ
ใช่ใช่เอาไปวางตั้งกับพื้นเฉยๆ
น่าไม่ตายชวนชม
ไม่ตายไม่ตาย แล้วก็เอามายกใหม่ตอนนั้นหากระถางไม่ได้นะครับหากระถางไม่ได้ ตั้งไว้เลย แต่ว่าตอนตั้งเนี่ยก็เอาเอาทรายรองเขาก่อนเอาเอาทรายรองแล้วก็ตั้งเขา
อ๋อ ครับ
อย่างน้อยรากฝอยเขาก็รากฝอยเขาจะได้ชอนชัยอยู่กับทรายนะครับ
ครับพี่โอ้
ไม่ได้ไปปะทะอะไรรุนแรงนะ
อืมอืมอืม
ก็เป็นวิธีการนะแล้วแต่นะ
ครับผมนะ